ราคาผักวันนี้ ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้ากรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้สองร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้สิบสามบาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้สามสิบบาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรดซี วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้เก้าร้อยบาทต่อหกร้อยลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อห้าร้อยลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อสี่ร้อยลูก เห็ดกระด้าง วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้สามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้สองร้อยหกสิบบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้สามร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ